เข้ามาเดือนมิถุนาแล้ว ฝนก็เริ่มตก ฝนตกแรงแรงพี่น้อง น้ำไหลป่าไหลโคกเลย พากันไปไสบ่ได้ก็พากันนอนเทิงเถียงนาเทิงคนเทิงแมวหั้นแหล้ว ได้เวลาทำการเกษตรแล้ว ได้เวลาเอากล้า ได้เวลาปลูกหญ้าเลี้ยงวัวแล้ว หลังจากแห้งแล้งมาโดน พอมื้อนี้ฝนตกหนัก มื้อหลังมาอากาศก็ดี ตกถูกวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็เลยให้ลูกชายมาปั่นนา เตรียมปลูกหญ้าให้วัว เราลงมาดำหญ้า เทิงหมาเทิงแมวก็ลงมาช่วย ดินก็พอดีหล่ม ดำไปดำมาจักว่าแก่นญ้อนคนรึแก่นญ้อนแมวรึแก่นญ้อนหมาบุ หญ้าที่เราปลูกก็เป็นหญ้าแพงโกลาแหน่ หญ้าไนแหน่ ระหว่างที่เราปลูกหญ้าอยู่ พ่อนมขุมทรัพย์ก็ทำหน้าที่เป็นพ่อนม อยู่กลางไร่นาเลย ลูกลูกสองตัวนี่ก็ ผู้หนึ่งชื่อลีโอ ผู้หนึ่งชื่อเป๋าตุง อันนี้ก็หมาโดโด้ เราก็มีหมาหกตัว มีแมวสิบเจ็ดตัว เบิ่งสภาพขุมทรัพย์ให้นมลูก นอนเกียกขี้ดินอยู่ก็ไห้ เบิ่งลูกชายเพิ่นทื่นเอา เป็นตาหนหวยแทน อันนี้ก็ลูกชายใหญ่ของแม่คืออ้ายแคน เลารักแมว แมวก็วนเวียนเล่นนำคน เบิ่งเลาสิแกล้งแมวเด้อ สปาแมวแม่เพิ่นว่า แมวเพิ่นก็รู้รู้เดะจ้ะ เจ้าของเฮ็ดจั่งใดก็ปล่อยให้เฮ็ด สบายใจเฉย <laughs> เบิ่งสปาแมวเนาะพี่น้อง แม่ก็เลยบอกลูกหล่าพอละพอละอย่าแกล้งน้อง แต่ว่าน้องเพิ่นก็เสยเดะล่ะจ้ะ หลับตาเสย คันวันเสาร์วันอาทิตย์ลูกชายสองลูกชายก็สิมาช่วยเฮ็ดงาน เขานั่นล่ะเป็นคนเอาแมวมาเลี้ยงทีแรกก็ได้ อยากได้แมวจรมาเลี้ยงก็ได้ตาเปียกล่ะมาเลี้ยง จั่งว่าได้มาออกแม่แพร่ลูก เราก็บ่รู้จักว่าแมวมันแพร่ปานนี้เนาะ เราก็บ่ได้เฮ็ดหมันให้ เลี้ยงปีสองปีสามปีซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ฮอดสิบเจ็ดตัว พอแต่ปลูกหญ้าแล้วเราก็มารื้อโครงหลังคารถออก สิมุงใหม่เพราะว่ามันรั่วเนาะจ้ะ ก่อนอื่นก็ขึ้นกวาดใบไม้เทิงหลังคาออกซะก่อน น้องแมวก็ว่าแต่ว่าแต่เราเฮ็ดงานอยู่ไสก็ไปอยู่หั้นนำ นี่ก็คืออ้ายขุนทรัพย์ อ้ายขุนทอง แล้วก็อ้ายจอนนี่ อ้ายจอนนี่นี่ อ้ายจอนนี่นี่เป็นแมวจรก็เลยชื่อจอนนี่น่ะ เห็นบ่จ้า ว่าแต่ไปไสก็นำเลี้ยงลูกอยู่คือเก่า ตัวนอนอยู่นี่คือขุนทรัพย์ ตัวอยู่ในกลางคือขุนทอง ระหว่างที่เราทำงาน ลูกๆก็นอนเฝ้าเป็นกำลังใจให้ ตอนนี้หลังบ้านเราก็เป็นป่า ใบไม้ก็หลาย ก็เลยหล่นใส่หลังคาจ้ะหลังคารั่ว เราบ่ทันได้มีงบเราก็เลยมุงเต็นท์ก่อน ถ้าอยู่ดีมีแรงมีเงินมีทองค่อยสิมุงสังกะสีต่อไป ระหว่างที่พ่อเพิ่นมัดโครงหลังคา ลูกแมวก็ขึ้นมาไต่ช่วยให้กำลังใจ อันนี้บ่ได้อุ้มน้องขึ้นเด้อจ้า พากันขึ้นเอง สังเกตเบิ่งขุมทรัพย์เด้อจ้า อ้วนหลายไปก็บ่เป็น แต่ว่าจอนนี่เป็นแมวจร หรือว่าแมวถูกเอามาปล่อยก็บ่จักพู้นจ้า ปีนนำหมู่บ่เป็น ถ้าเบิ่งเด้อจ้า จอนนี่สิตกให้เบิ่ง แต่ว่าตอนนี้อ้ายแคนเพิ่นก็เห็นน้องม่วนเพิ่นก็เก็บแมวขึ้นเล่น อันนี้ก็เงินถุง นี่ขุมทรัพย์เบิ่งพุงเบิ่งพุง เบิ่งสภาพพุงของอ้ายขุนทรัพย์พ่อหนุ่ม จักอ้วนญ้อนหยัง อ้วนญ้อนลูกดูดนมก็บ่จัก ไปก็บ่เป็น อันนี้คือขุนทอง อ้ายขุนทองก็สำรวจ อ้ายขุนทองสีทองสีขาวจักหน่อย อ้ายเพิ่นคิดม่วนเพิ่นก็เก็บน้องขึ้นมาเล่น นี่ก็เงินถุง นี่ก็ดอลลาร์ เบิ่งสภาพดอลลาร์ไปบ่เป็นเด้อจ้า <laughs> ห้อยต่องโตนอยู่ เทิงไม้ไผ่ก็ตัดมาใหม่ก็หมื่นเนาะ ก็ส่ำเป็นของเล่นให้เด็กน้อยล่ะจ้า ตอนนี้ จักหน่อยเรามุงหลังคาแล้วก็แม่นเสร็จสรรพ เออ คือไดมอนด์ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้ครอบครัวไดมอนด์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณเด้อจ้า